สวัสดีครับ เซลหม่ำจอห์นเดียร์ครับ เรืองชัยแทรกเตอร์จังหวัดอุบลนะครับ พามาดูช่างประกอบรถครับวันนี้ ช่างเล็กครับ หนุ่มหล่อไฟแรง แซงทุกโค้ง ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีนะครับ ครับพามาดูด้านหลังตัวรถนะครับ ครับช่างเล็กกำลังประกอบหลังคาครับคาเน้นเตรียมส่งครับ สั่งจองไว้แล้วครับ ตอนนี้ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ขายดีนะครับ ช่วงนี้ สนใจติดต่อเซลหม่ำจอห์นเดียร์ได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า แปด หก สอง สี่ ครับ บริการฟรีรับประกันหนึ่งปีนะครับ พันชั่วโมง ทีมงานมืออาชีพ ช่างสองคน พร้อมเสมอที่คุณต้องการ ครับผมดูตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ติดเทอร์โบ ระบบคลัตช์เป็นยังไงครับ ช่างเล็กครับ เอ้ยช่างช่างเล็กครับ คลัตช์คู่ใช่ไหมครับ
คู่ครับ
เป็นคลัตช์คู่ครับ
ครับ
ระบบเกียร์หน้าแปดหลังสี่นะครับ รุ่นนี้ครับ ระบบสามสูบนะครับสำหรับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี พามาดูตัวเครื่องครับ น้ำหนักตัวรถครับ รวมมันจะอยู่ที่สองตันหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ของแถมมีจัดชุดใหญ่นะครับ ครับผม ดูต่อนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีนะครับ ช่างเล็กก็ประกอบไปครับ กำไรดีผลผลิตได้ ประหยัดน้ำมันครับ ต้อง ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีครับ จอห์นเดียร์ เรืองชัยแทรกเตอร์ครับ ดาวขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีคนค้ำหนึ่งคน ถ้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีคนค้ำครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่เซลหม่ำจอห์นเดียร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า แปด หก สอง สี่ ครับ ดูล้อครับ บุกเบิกสบายครับ กำลังเทอร์โบ ครับตอนนี้ใส่หน้ากากให้เลยแล้วครับ ตัวหน้ากากนี้เป็นของแถมนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ชุดหน้ากาก ของแถมเจ็ดรายการครับ นี่เดี๋ยวรอใส่ใบมีด ใส่ผานพวนด้วยนะครับ สอบถามราคาสอบถามรายละเอียดติดต่อเลยครับเซลล์หม่ำครับ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้เซลล์หม่ำบอกข้างนอกก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ